สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมพามาดูต้นสะระแหน่ที่แม่ไหมปลูกเอาไว้นะคะ กำลังงามเลยค่ะแล้วก็งามมากๆเลยนะคะกำลังแตกยอดน่ากินมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ เหมือนเขาสามารถเป็น ไม้ประดับได้ด้วยนะคะสวยๆเลยค่ะยอดเขาเนี่ยนะคะจะสวยงามมากเลยค่ะแม่ไหมปลูกเอาไว้นะคะนี่ดูสิคะมีคนมาเก็บไปกินด้วยนะคะเนี่ยชื่นใจมากๆเลยนะคะที่ปลูกแล้วมีคนเก็บไปกินค่ะ แม่ไหมไม่ได้ห่วงนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ขายด้วยค่ะ อันนี้ปลูกไว้กินนะคะไว้กินภายในครัวเรือนนี่แหละค่ะแต่รู้สึกว่าจะเยอะเกินไปด้วยนะคะ งามมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้นะคะสองสามที่ด้วยกันนะคะตรงนี้อีกที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะคือจะทนมากๆด้วยนะคะ ปลูกไว้เยอะค่ะ เดี๋ยวตามมาดูสูตรง่ายๆที่แม่ไหมใช้บำรุงต้นสะระแหน่เลยนะคะ นี่ก็คือข้าวนะคะข้าวเย็นที่เหลือค่ะอย่าทิ้งนะคะข้าวตัวนี้ก็มีประโยชน์นะคะมีวิตามินต่างๆมากมายนะคะใครที่ไม่ได้เก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะ ข้าวที่เหลืออย่างนี้เราสามารถนำมาทำปุ๋ยบำรุงพืชของเราได้เลยค่ะนี่นะคะแม่ไหมก็หาใส่กระมังแล้วก็เอาน้ำมาใส่นะคะประมาณสองขันค่ะ ก็ขยำเขานิดหน่อยนะคะจากนั้นก็พักทิ้งไว้แม่ไหมจะทิ้งไว้สักสองชั่วโมงค่ะถ้าใครอยากจะทิ้งไว้นานกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะสองชั่วโมงแล้วแม่ไหมก็มานะคะทำการขยำอีกรอบนะคะแล้วก็จะได้กรองนะคะ ส่วนเศษข้าวที่เหลือแม่ไหมก็ไม่ได้นำไปทิ้งนะคะแม่ไหมนำมาทำปุ๋ยหมักนะคะแม่ไหมจะมีบ่อทำปุ๋ยหมักบ่อทำแบบเศษอาหารนี่แหละค่ะ และแม่ใหม่ก็นำใส่กระปุกเพื่อความสะดวกในการเดินทางไปที่สวน หลังจากที่ไปถึงที่สวนแล้วนะคะ วิธีการทำแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีดังนี้ก็จะมีน้ำข้าวที่เหลือจากข้าวเย็นของเรานะคะนำมากรองนะคะ เพื่อเวลาที่เราใส่ในบัวรดน้ำนะคะ เศษของข้าวจะได้ไม่ไปติดนะคะ ในน้ำข้าวนี้นะคะ ก็จะมีวิตามินต่างๆมากมายเลยนะคะ สามารถบำรุงพืชได้แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ ในไข่ไก่เนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหารที่ครบถ้วน มีโปรตีนที่เป็นประโยชน์ มีคุณสมบัติพิเศษที่ใช้ในการบำรุงพืชนะคะ แล้วก็ยังช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ช่วยให้พืชผักผลไม้ผลใหญ่ใบใหญ่ รสชาติหวานกรอบเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ในน้ำปลาร้าเนี่ยอุดมไปด้วยสารอาหาร มีวิตามิน มีโปรตีน มีแคลเซียมนะคะในน้ำปลาร้าเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์นะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเนี่ยผ่านการหมักมาแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะตอกไข่ก่อนนะคะ เปลือกไข่เนี่ยก็อย่าทิ้งนะคะ แต่แม่ใหม่ไม่ได้ขยำใส่ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติดบัวค่ะ ก็จะใช้แต่ไข่ไก่นะคะ เปลือกนี้เอาเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปขยำใส่ที่ต้นพืชเลยนะคะ หลังจากที่แม่ใหม่ตอกไข่เสร็จแล้วก็จะนำใส่ในน้ำข้าวของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นแม่ใหม่ก็จะใส่น้ำปลาร้านะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่เพียงแค่นี้ก็พอนะคะ เพราะถ้าใส่มากไปเดี๋ยวพืชก็จะเค็มนะคะ อาจจะทำให้เขาใบเหลืองได้ เท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ใหม่ก็จะนำนะคะ อ่า ปุ๋ยฮอร์โมนของเรานี่นะคะ ที่ได้ไปผสมกับน้ำอีกสิบลิตรนะคะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ แม่ใหม่ก็จะใช้อยู่ที่ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรค่ะ หลังจากที่ เตรียมปุ๋ยของเราเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ไหมก็มาที่แปลงสะระแหน่กันแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะมา รดเขาเลยนะคะเขาจะได้เขียวงามใบใหญ่นะคะเร่งการเจริญเติบโตให้เขาเลยค่ะ เขาจะชอบนะคะสะระแหน่นะคะเขาจะชอบชอบไข่ชอบอะไรที่แบบกลิ่นคาวๆอย่างนี้นะคะ เปลือกไข่นี้นะคะอย่าทิ้งนะคะมีประโยชน์สำหรับพืชมากๆเลยค่ะมีแคลเซียมนะคะเราก็มาขยำโรยที่พืชของเราได้เลยค่ะ ปลูกพืชนะคะไม่ว่าจะพืชอะไรก็ตามนะคะปลูกแล้วสวยงามแบบนี้นะคะคนปลูกนะคะก็ชื่นใจมากๆเลยค่ะลองเอาไปทำดูนะคะสูตรง่ายๆบำรุงพืชผักผลไม้ของเรา ให้เขียวงามแบบนี้เลยนะคะใบใหญ่มากๆเลยค่ะขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ